บันทึกแล้วขอบคุณค่ะหนูจบแล้วเหรอ เราจบแล้วขอบคุณค่ะ วันนี้ใส่หมวกไปเนาะ อืมวันนี้หนูใส่หมวกไป คนมองลืมๆเลย ไม่ก็มองเลยหนูตั้งแต่เป็นพ่อหนูแบบ โพสอะไรไปเมื่อคืนหรือเปล่า ปวดแขนเลย เนี่ยวันนั้นมันหลอกให้หนูดีใจว่ามันหายแล้ว โอ้ยถ้าหนูถ้าหนูหายแล้วหนูก็คงแบบบ้าพลังน่าดูเลย เรายังไม่ได้เทสอันนี้เลย ขอล้างขอเช็ดมือก่อน เทสกลิ่นว่าเป็นไงเพราะหนูไม่เคยใช้เลยอันนี้เป็นครั้งแรกที่ซื้อมานะคะ ปกติหนูใช้กาดิเย่ เอ้ยไม่ใช่กาดิกาดิเย่อ่า ใช่ไหมกาดิเย่หรือเปล่า ที่มิ้นมิ้น จะบอกมิ้นแฟนลูกเจ๊สวยมิ้น ชื่อมิ้นอะไรอ่ะ โฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ ที่เป็นแฟนที่เป็นญาติกับพี่แอฟทักษอร ขอขอ test test กลิ่น body body lotion แกะยังไงมันแกะยากจัง อุ้ยไม่ถนัดเลย นี่มันเจ็บเจ็บมือจะอ้อยได้แล้ว ไม่ได้เปิดยากเนาะ หอมไหมก็ปกติทั่วไปเนาะ กลิ่นปกติทั่วไปไม่หอม หนูชอบของหอมๆเนี่ยหอมด้วยแล้วก็แบบ ผิวสุขภาพดีด้วยอะไรเงี้ย จริงๆมันมีแบรนด์หนึ่ง เขาเรียกอะไรบุฟเฟ่ บุฟเฟ่บิวตี้ที่เดอะมอลล์ อยู่ดีๆเขาก็แบบ ปิดสาขาย้ายไปที่อื่นแล้วอะไรเงี้ย อืม วาสนาจะไม่ถึงมั้ง หนูได้ ไปซื้ออยู่อยู่ช่วงนึงเหมือนกันได้ครีมอาบน้ำได้ครีมทาผิวแล้วหนูก็ทำสมาชิกมาเรียบร้อยแล้วด้วยแต่ก็บอกให้หนูไปนู่นแถวหน้ารามคำแหง โอ้ยไม่ก็ ไม่หอมอ่ะ <laughs> กลิ่นธรรมดาขอโทษนะคะ คือกลิ่นมันก็เหมือนครีมโลชั่นทางปกติทั่วไปอะไรเงี้ย อืมจริงๆมันน่ามันน่าจะออกกลิ่นแบบหวานๆหน่อยเนาะแบบเหมือนเนี่ยกลิ่นมันน่าจะเป็นแบบเหมือน mixed berry จริงๆอ่ะกลิ่น mixed berry จริงๆมันจะต้องออกแบบ หวานๆหวานๆหน่อยอ่ะ เปรี้ยวๆหวานๆอะไรเงี้ยออกมาแบบ sweet sweet อ่ะ กลิ่นแบบแบบออกโชวี่โชวี่เนาะนี่แหละ คือภาพมันใช่อ่ะแต่พอแบบมาใช้มันไม่ใช่เลย ไม่เป็นไรมันหนูแค่ทดลอง เอาไว้สำรอง เนี่ยเนี่ยหอม อันนี้หอม ที่หนูบอกว่าบุ๊กบุ๊กเขาเรียกอะไรบิวตี้ บุ๊กเฟ่บิวตี้อะค่ะ เนี่ย หอมมาก แต่ว่ามันเหลือหน่อยนึงมันใกล้หมดละ คือเหลือแบบไม่เยอะ มันใกล้จะหมดแล้วแหละ อันนี้ก็หอมนะคะเนี่ย เนี่ยโถ ถ้าหนูรู้ว่านี่กลิ่นแบบนี้หนูเอานี้มาดีกว่า เนี่ย อันนี้หอมกว่า อันนี้ยังมีกลิ่นหอมกว่ากว่าเยอะเลย อันนี้มัน รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ทำไมตาหนูมองมันของใหม่ กลิ่นไม่ผ่าน แต่เขาเรียกอะไรคุณเขาเรียกอะไรคุณค่าข้างในมันอาจจะแบบบำรุงผิวได้ดีกว่าเนาะ เนี่ยมันเป็นมิสเบอร์รี่ แต่กลิ่นไม่ อันนี้หอมกว่านะคะ เนี่ย หอมกว่า โลชั่นมันก็ต้องมีความหอมเนาะ ทาแล้วแบบไม่ใช่ผิว คือแบบผิวสวยอย่างเดียวมันก็ต้องมี คือไม่ใช่แค่ผิวสวยอย่างเดียวมันก็ต้องแบบหอมด้วยอะไรเงี้ยถ้าโลชั่น มันก็แบบเป็นแบบติดกลิ่นกายเราไปเลย อันนี้หอมกว่านะคะ แต่แบบ มันเอามารวมกันมันก็เลยแบบไม่ค่อยหอมเลย จริงๆอันนี้หอมทาแค่นี้เดี๋ยวก็หอม อันนี้หอมเลย <laughs> เสียงแบบดังมาก อันนี้หอมแบบ มันเป็นเขาเรียกวานิลา วานิลา หอมมาก เนี่ยเหมือนอมยิ้มเขาเรียกอะไรอมยิ้มอย่างเงี้ยเลยเหมือนลูกปัดอมยิ้มเนี่ย ชุปป้าชุปป้า ป้าชุปป้าวานิลา นาโน นาโนวิตามิน บิง บิงไบรท์เหรอ บิงไบรท์ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย บิงไบรท์ ทั้งบิงทั้งไบรท์เลย หนูก็ว่าไป ตอนที่หนูได้มาใหม่ๆ หนูซื้อมาใหม่ๆ หนูแบบทา ทาหลายรอบเลย ทาแบบทาแขนทาขาไปเดินห้างก็ทาทาทาอยู่นั่นน่ะ กลิ่นวานิลาพี่ โอ้ยหอมมากเลย หนูดมเข้าไปแล้วแบบเหมือนนึกถึงขนมหรือคุกกี้อะไรพวกนี้ที่เรากินเข้าไปอะไรเงี้ย กลิ่นมันจะหอมหอมเลยนะ น่ากินมากเลย เนี่ยสดชื่นมีความรู้สึกจริงๆมันมีกลิ่นหนึ่งอ่า เคซี่ อันนั้นแบบเซ็กซี่หน่อย เซ็กซี่เซ็กซี่หวานหวานแบบเซ็กซี่ แต่อันนี้แบบว่า sweet sweet แบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย เคซี่ก็จะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนแบบ หอมแบบเย้ายวนมากเลยมันมีเสน่ห์ ตอนแรกเขาให้เคซี่หนูหนูก็ไม่เอา ตอนแรกหนูไปซื้อ ตอนแรกที่หนูไปดูอันนี้แค่ร้อย จากเกือบสองร้อยจริงๆอ่ะเกือบสองร้อยวันนั้นไปเขาแบบเป็นช่วงเซลล์เนาะ แค่ ร้อยยี่สิบต้นๆเอง หลังจากโคเขาเรียกโคโควิดโควิดอ่ะ เขาก็เอามาเซลล์ไงโคโคโค โคต้าโควิดโควิดอ่ะ หลังจากโควิดอะค่ะ แค่ร้อยยี่สิบเอง ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบจำไม่ได้ละ จากเกือบสองร้อยอะ แต่พอหนูไปทีนึงก็แบบ เคซี่อ่ะ หนูจะไปเอาเคซี่ไง ไอ้หนูจะไปอันนี้มันหมดแล้วดูมึนแล้วคืออันนี้หมดแล้วหนูจะไปเอาอันนี้แหละคือหนูไม่ไม่ไปเอาเคซี่แล้วแต่เขาให้เคซี่หนูเหมือนราคาสลับกันอะเคซี่แบบ ถูกลงเหลือร้อยยี่สิบจากวันนั้นเคซี่อะร้อยกับสองร้อย เออหนูก็ หนูน่าเอาเคซี่มาป่านนี้หนูก็แบบมีเขาเรียกว่าเขาเรียกโลชั่นน้ำหอมแบบ หอมหอมแล้วอ่ะแล้วมันบำรุงผิวด้วยอ่ะ ดูดี เออแบบสุดๆเลยอ่ะ คือของเขาดีจริงๆอะพี่ เนี่ยหนูอยากได้อีกอ่ะ <laughs> กลิ่นเนี้ยหนูชอบกลิ่นเนี้ยค่ะ นึกถึงคุณหมอตอนที่หนูไปทำฟันรีเทนเนอร์อะ เขาใช้ อะไรไม่รู้ใส่เข้าไปในปากหนูกลิ่นกลิ่นเดียวกับกลิ่นนี้เลย หนูเลยชอบมากเลย มันรู้สึกอบอุ่นแล้วแบบอ่อนโยนอะไรเงี้ย พูดเยอะแต่วันนี้ไม่ได้ใส่ อยู่บ้าน <laughs> จริงๆก็ให้ใส่ให้ครอบไว้เดี๋ยวมันจะแบบเดี๋ยวมันจะเลื่อน เขาเรียกอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเคลื่อนหรอมันจะ เดี๋ยวไม่ใส่แล้วมันคับๆด้วยหนูรู้สึกยังไงไม่รู้ก็เลยไม่ใส่ เดี๋ยวล้างท้องใสๆล้างท้องใสๆแล้วมาทานอันนี้เนาะเข้าไปแล้วแบบ รักษาแขนเนาะน่าจะดีขึ้นเนี่ยช่วงที่หนูหายป่วย หายปวดหนูทานอันนี้ด้วยแหละ อืมคือรู้สึกดีขึ้นอ่ะ เนี่ยหนูทานพวกเนี่ยเขาเรียกแบรนด์ ทิมเบอรี่อะไรพวกเนี้ย หนูก็คือไม่ปวดเลยอ่ะแต่ไม่ปวดไม่ชาเลยนะแต่ปลายนิ้วนิดๆแค่นั้นเองแต่วันนี้ปวด ไม่น่าทานเยอะเลย อืมเรียกว่าองค์พระเจ้าเข้า <laughs> ให้หนูว่าทานในปริมาณที่พอดีแบบรักษาตัวไงไม่งั้นหนูจะอ้วนได้ ถ้าหนูไม่ป่วยนี่หนูคงแบบ เนี่ยหนูยุบลงมานิดนึงละแต่ถ้าหนูอ้วนกว่านี้ เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินคูปองแล้วมัมวันนี้เกือบละของเหวี่ยงนิดนึงเกือบจะออกไปเดอะมอลล์แล้วอันเนี้ย ดียังมีสติอยู่แบบ คือแบบ เปิดประตูไปข้างนอกแล้วแบบร้อนมาก แดดทำไมร้อนขนาดนี้แบบไม่ไปดีกว่า ตอนแรกจะข้ามไปฝั่งนู้นตอนนี้ไม่ไปเลยเออซื้อเซเว่นก็พอแล้วเดินกลับบ้านดีกว่าไม่ไหวแล้ว สรุปแล้ว ก็โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอืม ไม่หมดจะใกล้หมดละ เก็บกลิ่นไว้ก่อน เบลล่าไปไหนไปดูเบลล่าก่อน ที่บางไม่เห็นค่ะ มีพี่ตามันงอนแล้วแหละ มันงอนนี่มัน ไม่ได้อาหารมา เบลล่าเปลี่ยนโซนแล้ว ไปนอนที่หมอนอิงแล้วเหรอ แค่นี้ไม่ได้ไม่รู้จะละ ชุบป้าชุบป้าชุบป้า จุ๊บจุ๊บชุบป้าจุ๊บจุ๊บมีหอมไหมคะลูกหอมไหมคะ อืมหอมกันหน่อยหอมกันหน่อยจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อย มันเชี่ยวมันเชี่ยวเดียว มากินแบงคุณแม่มา กินแบง แบงไลฟ์กันมาไลฟ์กัน ใช่ไหมออกมาไลฟ์มาแชร์ มาไลฟ์มาแชร์บวย เล็บยาวมากเลยเบลบอกได้ฉี่ใส่แม่เนี่ยจริงๆด้วย อืม เมื่อกี้อุ้มมายังไม่ฉี่เลยเบลเอ้ยทำไมชอบทำแบบเนี้ย เออชอบทำแบบนี้มาเช็ดตัวลงมา เช็ดตัวกันมา อืมเช็ดตัวแล้ว แม่เช็ดแขนแม่ก่อนละกัน ดูดิเยอะไปหมดเลย อุ้มมาแล้วแบบนอนอยู่เงี้ยแล้วแบบไปกวนจะฉี่ ต้องให้ตื่นเอง ค่อยไปอุ้มเนาะ อันนี้ค่ะเปียกไปหมดเลย หนูไปล้างมือดีกว่า ไปละแล้วหนูขอตัวไปก่อนนะคะ หนูขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ แล้วค่ะได้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวหนูไปก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ จะหัดพูดแบบ นะติดตามผลงาน กดไลค์กดแชร์กดไซส์สครับไซส์สครับ ไซส์สครับนะ ซับสไครต์ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ปิ้ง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 